Good morning, all students. How are you this morning? เป็นอย่างไรกันบ้างครับ student มาพบเจอกับ Teacher ธงชัยอีกแล้วกับ Today is Wednesday นะครับ number 4 แล้วนะครับ of August 2021 นะครับสำหรับวันนี้นะครับ Teacher จะมา teach subject ไทยนะครับ Topic ในวันนี้นะครับ จะเป็นการฝึกอ่านนิทานนะครับ ในหนังสือเรียนเล่มนี้นะครับ หนังสือเรียนเล่มนี้นะครับ หนังสือเรียนเล่มนี้ Teacher จะพาอ่านก่อนหนึ่งรอบนะครับสำหรับวันนี้จะเป็นการฝึกอ่านนิทานนะครับ หน้าที่เพจ 27 นะครับ จนถึงหน้าที่28 นะครับสองหน้า two page นะครับ หน้าที่ 27 กับ 28 นะครับ เรื่องอึ่งอ่างกับวัวมาดูซิว่าเรื่องอึ่งอ่างกับวัวเป็นอย่างไรนะครับ เมื่ออ่านเสร็จแล้วนะครับ Teacher จะมีคำถามให้เนาะแล้ววันนี้จะให้นักเรียนนะครับ student ทุกคนฝึกอ่านแล้วก็take วิดีโอถ่ายวิดีโอส่งมาให้ Teacher ด้วยนะครับ โอเคครับ มาเริ่มกันเลยนะ อึ่งอ่างกับวัว วัวตัวหนึ่งเที่ยวและเล็มหญ้ากินอยู่ตามชายทุ่ง ขณะเมื่อเดินเลียบไปตามริมคูเผอิญย่างเท้าไปเหยียบถูกลูกอึ่งอ่างครอกหนึ่ง ตายเกือบหมด เหลืออยู่แต่ตัวเดียว ครั้นแม่อึ่งอ่างกลับมาจากหากิน ลูกอึ่งอ่างจึงเล่าเรื่องให้แม่ฟังว่า แม่แม่ เมื่อตะกี้นี้มีสัตว์อะไรตัวหนึ่ง ใหญ่โตจริงๆ มาเหยียบลูกของแม่ตายหมด รอดอยู่แต่ฉันตัวเดียวเท่านั้น แม่ถามว่า สัตว์อะไรจึงใหญ่หนักหนา ใหญ่เท่านี้ได้ไหม ว่าแล้วก็พองตัวขึ้น ลูกตอบว่า มันใหญ่กว่านั้นอีกแม่ แม่อึ่งอ่างก็พองตัวขึ้นอีก แล้วถามลูกว่า เท่านี้ได้ไหม ลูกตอบว่า นั่นก็ยังไม่โตไม่ได้ครึ่งของมันเลยแม่ แม่ได้ฟังดังนั้นก็มีความขัดเคือง นึกในใจว่าไฉนตนจะทำตัวให้ตัวโตเท่าเทียม สัตว์ใหญ่นั้นไม่ได้ เมื่อคิดดังนั้นแล้วก็ค่อยๆ เบ่งให้ตัวพองขึ้น ทีละน้อย ทีละน้อย จนเกินขนาด ท้องแตกตายอยู่กับที่ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า การทะนงตัวอยากจะเท่าเทียมผู้ที่สูงกว่าตัว ด้วยอุบายที่ผิดธรรมดา ย่อมเกิดความเสียหายแก่ตนเอง โอเคครับ จบไปแล้วเป็นอย่างไรบ้างนะครับ student ก็สามารถไปฝึกอ่านได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับ teacher ก็จะมีคำถามให้ดังต่อไปนี้ครับ ปิ้งอ่านแล้วต้องตอบให้ได้นะครับคำถามที่หนึ่ง ตัวละครสำคัญในเรื่องนี้มีใครบ้าง นักเรียนไปดูตัวละครนะครับ ที่อยู่ในเรื่องนี้มีใครบ้างที่สำคัญสำคัญนะ มีอะไรบ้างครับ ต้องไปอ่านดูเนาะ ต่อไปข้อที่สอง ปิง สถานที่ที่เกิดเหตุในเรื่องนี้คือที่ใดนะครับสถานที่ที่เกิดเหตุมีเรื่องราวเกิดขึ้นคือที่ใด ต่อไปข้อที่สามครับ ปิง เหตุการณ์สำคัญในเรื่องนี้คืออะไร นักเรียนต้องรู้ว่าเหตุการณ์สำคัญในเรื่องนี้คืออะไรนะครับ เขียนมาย่อๆนักเรียนต้องไปดูว่า เหตุการณ์ที่สำคัญเลยในเรื่องนี้เกิดจากสาเหตุใด แม่อึ่งอ่างจึงต้องมาพองตัวเองให้ตายให้โตให้ท้องแตกตายนะครับ สุดท้าย ปิ้ง ในเรื่องนี้ให้ข้อคิดอะไรบ้างนะครับ ในเรื่องนี้ให้ข้อคิดอะไรบ้าง โอเคครับ นี่ก็คือคำถาม 4 ข้อเนาะให้ student อ่านเรื่องนี้ให้เข้าใจก่อน understand นะครับ เสร็จแล้วก็ถ่ายวิดีโอส่งมาด้วยนะครับ ฝึกการอ่าน teacher เช็คทุกวันนะครับ เกี่ยวกับงานที่นักเรียนส่งมาให้ teacher แล้วก็อย่าลืมทำลงในวิชาภาษาไทยนะครับทำอย่างไรบ้าง อันดับแรกให้นักเรียนเขียนวันที่วันนี้นะครับ เสร็จแล้ว หน้าแรกให้วาดภาพนี้เลยครับ ภาพอึ่งอ่างกับแม่วัว ปิ้ง พอวาดภาพนี้เสร็จหน้าเดียวเลยนะครับ หน้าที่ 2 ให้นักเรียนตอบคำถาม 4คำถามที่ teacher พูดไปดังกล่าว โอเคนะครับ สำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้นะครับ โอเค ใครสงสัยก็ ดูทบทวนในคลิปได้นะครับสำหรับวันนี้ Goodbye see you again ก็ on next คลิปครับ บ๊ายบาย